คุณฮะที่อยู่บนรถตู้นี่ไม่ใช่อะไรนะฮะ เพราะว่าเรากำลังจะไปรับนางเอกสาวสวยมากไปช้อปปิ้งกัน
อ้าวสวัสดีค่ะ
สวัสดีค่ะมาเร็วมาเร็ว
มาจากไหนคะเนี่ย
มาจากบ้านเลยเนี่ยมารับแต้วโดยเฉพาะ
โอ้ยขอบคุณมากเลยค่ะ
ซึ่งนางเอกของเราวันนี้นะฮะก็คิวแน่นมากนะฮะฉันก็เลยต้องพาอุ้มขึ้นรถตู้มาคุยกัน
โอ้ยเหมือนเป็นการลักพาตัวเนอะคะ
ใช่ เพราะว่าเวลาแบบว่าเขาเรียกว่าอะไรเป็นเงินเป็นทองมากๆเลย แม้ว่าคิวแน่นแต่ว่าก็ยังสวยเนาะ
อืม
อืม
ก็คือถึงคิวแน่นเราก็ยังมีคิวแต่งหน้าค่ะ ก็ต้องมีการแต่งหน้าทำผมกันนิดนึง
<laughs> แต่แต่งนานไหมไม่นานนี่วันนี้แป๊บเดียวเออ
ไม่นานไม่นานช่างแต่งหน้าบอกว่าผิวดีอยู่
ใช่ไหมคือจะบอกว่าถ้าผิวดีแต่งหน้ายังไงก็สวย
ใช่ค่ะ
แต่งไงก็ดูแพงนะฮะพี่อะวันไหนที่โทรมนะ
ค่ะ
จะใช้เวลาแต่งหน้านานมากจนรู้สึกว่าอยู่บ้านเถอะ
มันเหมือนไม่กินรองพื้นอะไรอย่างนี้เนาะเหนื่อยเนาะในการแต่งหน้า
ใช่ <laughs> ใช่คือแต่งยังไงมันก็ไม่ได้อะไรอย่างเงี้ย
ค่ะ วันนี้ก็พี่ชัยอุ้มขึ้นรถขนาดนี้แล้วแต้วก็ถือโอกาสพาไปช็อป Shiseido ดีกว่านะคะที่สยามเซ็นเตอร์เพราะว่าตอนนี้เนี่ย Shiseido White Lucent เขาออกซีรีส์ใหม่เป็นสูตรปรับปรุงใหม่ค่ะ
อ่า ค่ะ อืม
ซึ่งสูตรปรับปรุงใหม่อันนี้เนี่ยนะคะเขาก็มีแพ็กเกจใหม่ด้วย เพราะฉะนั้นเนี่ยสำหรับแฟนๆ
อืม
Shiseido White Lucent เนี่ยต้องกรี๊ดกร๊าดแน่นอน เพราะว่าเขายังมากับประสิทธิภาพของการทำให้ผิวเนี่ยกระจ่างใสมากขึ้นเร็วขึ้น 1.5 เท่าเลยค่ะ
จะบอกว่าอันเนี้ยต้องเป็นอันที่พี่เพิ่งได้ลองใช้แน่ๆเลยชอบมากนะแล้วใครที่ยังไม่เคยลองใช้เนี่ยก็ควรจะรีบลองเลยเพราะว่า Shiseido เนี่ยเขายืนหนึ่งมากๆในเรื่องของความขาวกระจ่างใสโดยเฉพาะ White Lucent นี่คือเป็นตำนานมากๆ
ถูกต้องค่ะ อันใหม่เนี่ยค่ะซีรีส์ใหม่อะดูแลเรื่องความกระจ่างใสแบบครอบคลุมขึ้นไปกว่าเดิมอย่างที่พี่ชัยบอกเลย
360 องศาก็คือ
ถูกต้อง
ทั้งลดเลือนของที่มีอยู่แล้วถูกไหมฮะป้องกันการเกิดใหม่ถูกไหมฮะ
ใช่ค่ะ ใช่แล้วก็ช่วยปรับสภาพผิวด้วย
แล้วก็ช่วยปรับให้สภาพผิวให้มันดูกระจ่างใส
ใช่ค่ะ
แต้วบอกว่าเขาปรับแพคเกจจิ้งใหม่เหรอ
ใช่ค่ะ
เฮ้ยแต่จริงๆก็ดูคล้ายๆของเดิมเนาะ
ก็คือเขายังคงมีความเป็นสีชมพูอยู่ แต่ว่าโดยรวมแล้วเนี่ยจะดูล้ำสมัยขึ้นให้เข้ากับประสิทธิภาพที่เขาเพิ่มมากขึ้นด้วย
ก็ดูมีความอวองการ์ดไฮเทคโนโลยีอะไรเงี้ย
อวองการ์ด ถูกต้องเพราะมาพร้อมเทคโนโลยีใหม่ๆ แต่ว่าสีชมพูเนี่ยเราก็ยังคงความเอกลักษณ์ของซากุระของ Shiseido เอาไว้ เพราะว่าเขาเป็นตัวแทนของความกระจ่างใส
อ๋อเล่าให้ฟังนิดนึงนะครับสำหรับใครที่อาจจะยังไม่เคยใช้ White Lucent ของ Shiseido มาเนี่ยนะครับเล่าให้ฟังว่า White Lucent ของ Shiseido เนี่ยเป็นผลิตภัณฑ์ในการลดเลือนจุดด่างดำฝ้ากระหรือความไม่สม่ำเสมอของสีผิวเนี่ยซึ่งเขามีมานาน
เป็น 10 ปีอัพ
10 กว่าปีแล้วแล้วก็อันนี้เป็น generation ล่าสุดนะคะชื่อว่า White Lucent Illuminating Micro Spot Serum น้องแต้วพูดชื่อสิคะ
ใช่ค่ะ Spot Serum Shiseido นะคะ White Lucent Illuminating Micro Spot Serum ค่ะ ใช่แล้ว ด้วยกระบวนการที่เรียกว่า Sakura Bright System
โอเค
แล้วเขายังไม่จบแค่นี้นะคะเขาผสานกับเทคโนโลยีที่เพิ่งพัฒนามา
ค่ะ
3-4 ปีเนี่ยค่ะ ชื่อว่า Renura Technology ทำให้ความกระจ่างใสเนี่ยรวดเร็วขึ้น 1.5 เท่าเมื่อเทียบกับสูตรเดิม
Sakura Bright System
ใช่ค่ะ
พอนางมา tag team กับ Renula Technology ซึ่งเป็นเอกสิทธิ์ของ
นางเป็นทางด่วน
Shiseido ก็เหมือนพากันขึ้นทางด่วน ค่ะ
White Lucent อันเดิมเนี่ยเขาเด่นมาก ๆ อยู่แล้วในเรื่องของการลดเลือนแต่ว่าอันเนี้ยค่ะเขามีสารสกัดเขาเรียกว่า
ค่ะ
4MSK
อันนี้พี่เคยได้ยิน 4MSK
ค่ะ 4MSK เนี่ยคือเป็นสาร Whitening ซึ่งเป็นเอกสิทธิ์ของ Shiseido เลยมาในปริมาณที่เข้มข้นพิเศษด้วยนะคะ
ใช่ gen เนี้ยเข้มข้นกว่าเดิมอีก
เจนนี้ มี 4MSK ในปริมาณที่เข้มข้นขึ้นไปกว่าเดิมอีก
อ๋อโอเค
ใช่
พี่จะบอกให้ฟังว่าตอนที่สมัยที่พี่เป็น Beauty Editor จำได้ว่าตอนที่เขาเปิดตัวเทคโนโลยี 4MSK เนี่ยเขาบอกว่าโลกเนี่ยต้องลุกขึ้นมากราบนักวิทยาศาสตร์ชิเซโดเลยใช่
ค่ะ นักวิจัย
เพราะว่าเป็นเทคโนโลยีที่มีประสิทธิภาพมาก ๆ ในการที่มาช่วยลดเลือนจุดด่างดำอะไรต่างๆ
ค่ะ
ตอนนั้นเนี่ยพี่ก็ว่ามันล้ำมาก ๆ แล้วนะ แล้วพอมาปีนี้นี่มี Renula Technology เนี่ยขึ้นมาก็คือโลกคะคุณจะต้องย่อสุดเข่ากราบชิเซโดอีกครั้งนะคะเบญจางคประดิษฐ์แล้ว
เบญจางคประดิษฐ์ไปเลยทีเดียว
Renula Technology ล่ะคะ
เป็นส่วนผสมที่ทรงพลังอีกแล้ว มีทั้งสารสกัดจากชาอัสสัมนะคะ
อืม อาชาอัสสัมจากอินเดียแล้วไงครับ
ใช่ค่ะ แล้วก็มี Pearl Extract ค่ะ
Pearl Extract ช่วยเรื่องอะไรความกระจ่าง
ใช่
ใส
Pearl Extract ช่วยเรื่องของการกระจายแสง
อ๋อ ให้หน้าเราดูใส
ใช่ แล้วก็มีเปลือกส้ม
อ่า
แล้วก็มี Bio Hyaluronic Acid ด้วย ทั้งหมดเนี่ยก็คือทางด่วนที่จะทำให้ความกระจ่างใสมาถึงผิวของคุณเร็วขึ้น
อ๋ อ ก็คือเนื้อเนี่ยก็เบาใช่ไหมฮะ ก็เป็นมอยส์เจอไรเซอร์เป็นเซรั่มเป็นอะไรปกติ
เซรั่มอ่ะก็ต้องเบา
พอเราลูบไปคุณจะเห็นว่าผิวคุณอะ
ซึมไปเลย
มันมีการกระจายแสงที่ดีมากๆ
ใช่ค่ะ
เห็นไหมคะ แล้วมันฟูขึ้นมาแล้วมันดูชุ่มชื่นดูสิ
ใช่ค่ะ
เนี่ยแต่ว่าไม่ได้เป็นมุกหรือเป็น shimmer วิบวับอยู่บนหน้าเรา เพราะอันนั้นพี่ก็จะไม่ได้เหมือนกันนะ
มันไม่ใช่ไฮไลท์ขนาดนั้น มันเป็นสารสกัดที่ทำให้เกิดการกระจายแสง
เออ
ซึ่งแบบ work มาก ๆ และเป็นการปรับสีผิวในทุก ๆ วันที่เราใช้ค่ะ
นี่เราจะบอกว่าผิวคุณน่ะจะดูแพงขึ้นนะฮะ
<laughs> Make up no make up นี่คือเหมาะมากกับตัวนี้
พี่จะบอกว่าอีกอย่างหนึ่งเลยนะ อันนี้เป็นความรู้สึกส่วนตัว
ค่ะ
พี่ว่าพี่ใช้แล้วอะคุณเตรียมตัวดีๆนะคะ
ยังไงคะ
ทำใจแข็งๆนะคะ คือจะบอกว่าพี่ใช้แล้วหน้าพี่มันอมชมพูขึ้น
จริง
ปกติพี่จะเป็นคนที่ผิวเหลืองมาก
อ่ะแต่ก็เหลือง
พี่ถึงต้องปัดแก้ม อันเนี้ยพี่รู้สึกว่าเฮ้ยตื่นมาแล้วหน้ามันไม่เหลืองเหมือนสมัยก่อน ผิวพี่อ่ะมันดูมีความอมชมพูอยู่ใต้ผิวมากขึ้น แต่มันไม่ได้อมชมพูแบบนี้นะ
อ่ะ
อันนี้มันก็คือ makeup อันนี้สารภาพความจริง
คือหมายถึงว่าถ้าแบบ bare face อะมันก็ จะมีความกระจ่างแบบ
bare face มันไม่น่ากลัวมาก
โอเค โอเคโอเค
โอเค ก็คือมันอยู่ในเลเวลที่เรารู้สึกว่า เฮ้ย
มีเลือดฝาด
มันดูดีกว่าทุกวัน พี่รู้สึกว่าเนื้อผิวพี่มันละเอียดขึ้น
ค่ะ
ชุ่มชื่นขึ้นแน่ ๆ ที่เห็นชัด ๆ ที่ประทับใจที่สุดก็คือเรารู้สึกว่าผิวมัน healthy ขึ้นมันดูอมชมพูขึ้น
ก็เนี่ยแหละค่ะเขามากับประสิทธิภาพใหม่ที่แบบทำให้เรารู้สึกว่าผิวเราอะกระจ่างใสจากภายในอย่างที่พี่ชัยรู้สึกเลย
อืม ที่บอกว่า 1.5 เท่าอะนะ
ใช่ใช่ค่ะ
ทำให้ผิวของเราเนี่ยมันดูแบบแต่งหน้าง่ายขึ้น เนาะ
ใช่ค่ะ
เราก็รู้สึกว่าเวลาส่องกระจกแล้วมันดูสบายใจขึ้นนะครับมันดูชุ่มชื่นแล้วก็มีชีวิตชีวามากขึ้นนะฮะย้ำนะครับว่าคุณต้องใช้เป็นประจำอย่างต่อเนื่องทั้งเช้าแล้วก็ก่อนนอนแล้วหน้าคุณเนี่ยจะใสอมชมพูแบบเราสองคนเชื่อชัย
ส่วนวิธีการใช้นะคะ เอาเป็นสูตรแต้วละกันสูตรแบบง่ายๆ
เออ อ่ะ
ตอนเช้าเนี่ยแต้วจะใช้ Shiseido Ultimune ก่อน เพราะว่าเป็นการปรับให้ผิวของแต้วเนี่ยมีภูมิคุ้มกันแล้วก็แข็งแรงมากยิ่งขึ้นในทุกๆวันแล้วก็ตามด้วยอันนี้เลย
อืม อ๋อคือตัว Ultimune เนี่ยเหมือนเป็นแบบเป็นตัวสร้างภูมิคุ้มกันให้กับผิว
ใช่ค่ะ ใช่แล้ว
เป็นเทรนเนอร์นะฮะให้ผิวเราสุขภาพดีแข็งแรงหลังจากนั้น
แล้วก็ตามด้วยสิ่งนี้เลยค่ะ Shiseido White Lucent
ไว้ คือจริงๆแล้วเนี่ยทั้ง Ultimune แล้วก็ทั้ง White Lucent นะครับก็สามารถนำไปใช้ร่วมกับ skincare routine ที่คุณมีอยู่แล้วได้หมดเลยนะฮะแต่ถ้าใช้ของเขาทั้งคอลเลกชันก็จะขึ้นทางด่วนไปอีกนะฮะ
ถูกต้องค่ะ
เดี๋ยวขอดูเนื้อ Ultimune ก่อนเนาะ
ได้เลยค่ะ
ก็ไม่เหนียวเหนอะหนะใช่ไหมใช้คู่กัน
ไม่เหนียวเหนอะหนะเลยคือเป็นเซรั่มแล้วก็เป็น Whitening Brightening ที่สามารถใช้ได้ตอนเช้านะคะ เพราะว่าเขาก็สามารถใช้กับแสงแดดกับอะไรอย่างนี้ได้ปกติเลยค่ะ
แล้วจะบอกว่าไม่กวน makeup คุณเนี่ยอย่างวันนี้ใช้ก็ใช้มานะคะก็คือไม่ทำให้ makeup ของคุณหลุดหรือว่าไม่ทำให้เป็นคราบไม่ตกร่องไม่กองรวมอะไรต่างๆอีกทั้งยังจะไปช่วยเสริมให้ makeup ของคุณในวันนั้นเนี่ยมันแต่งหน้าได้ง่ายขึ้นแล้วก็สวยขึ้นด้วยจะบอกว่ามีกลิ่นหอม
กลิ่นหอมด้วยเป็นกลิ่นจากธรรมชาติค่ะ
เนาะเหมือนพีชเหมือนอะไรสักอย่างมีความ fruity เนาะ
มีความผ่อนคลาย แล้วก็ช่วยปรับสีผิวทำให้แต่งหน้าง่ายอย่างที่พี่ชัยบอกนี่แหละ อันนี้ love มาก
จะบอกว่าช่างแต่งหน้า makeup artist เนี่ยเขาควรจะพกไว้เหมือนกันนะเพราะว่าเวลาไปแต่งให้คนอื่นหรือไปแต่งให้ดาราเซเลบริตี้หรือลูกค้าอะไรต่างๆเนี่ยก็ทำให้งานมันออกมาดีขึ้นนะอันเนี้ย
ใช่บางทีเหมือนแบบพอลงอันเนี้ยแล้วก็ลง foundation ที่ไม่ต้องหนามากอ่ะ มันก็มีความวาวแล้วอ่ะ
คือมันไม่ได้วาวแบบว่าดูหน้าเปียกหน้ามันนะแต่
ไม่ได้วาวเกินเบอร์
ใช่มันทำให้ผิวมันดูแบบดูมีมิติมันดูมีความชุ่มมีความฉ่ำแล้วก็ดูสุขภาพดีนี่จะบอกว่าราคานี่ก็สมเหตุสมผลนะ 30 ml เท่าไหร่นะฮะ
ค่ะ 4,800 ค่ะพี่ชัย
เฮ้ยพี่ว่ามันโอเคเลยนะ 4,800 บาทกับเทคโนโลยีที่ล้ำมากๆที่บอกว่า tag team แล้วก็เพิ่มประสิทธิภาพมากขึ้นถึง 1.5 เท่า
คือเป็นความกระจ่างใสที่ healthy แล้วก็รวดเร็วอะอะไรมันจะดีไปกว่านี้อะ
และ 4,800 บาทคุณใช้ไปเถอะนะฮะ โปรโมชั่นสำหรับแฟนเพจเชื่อชัยที่น่ารักทุกคนนะฮะทำตามนี้ฮะคุณอันดับแรกคือ
ค่ะ อันดับแรกนะคะก็คือเราไปกดไลค์ก่อนเลยที่แฟนเพจ Shiseido Thailand
เข้าไปที่ Facebook ของ Shiseido Thailand แล้วก็ไปกดไลค์แล้วหลังจากนั้นก็คือ
ค่ะ แคปหน้าจอค่ะ ที่มีเราสองคนแคปเลยค่ะ
แคปรายการเทปนี้นะฮะไม่ใช่เทปอื่นนะฮะเสร็จแล้วนะครับก็ไปที่เคาน์เตอร์
ค่ะ
Shiseido ก็ไปสแกน
สแกน QR code ค่ะถูกต้องค่ะ
QR code นะครับเพื่อ กรอกแบบฟอร์มลงทะเบียนนะครับ เพื่อจะได้รับสิทธิ์นี้รับเซตนี้นะฮะ
ทาดา
11 สาขาที่ร่วมรายการ
ใช่ ซึ่งสามารถไปเช็คได้ใน Facebook Fanpage ของ Shiseido Thailand ว่ามีที่ไหนบ้าง 11 สาขา
เดี๋ยวใต้เทปนี้เราก็จะลงไว้ให้นะครับ ว่ามีที่ไหนบ้างนะครับเขามีเซตเนี้ย 2,000 ชุดเท่านั้น
คือไม่ใช่ว่าสาขาละ 2,000 ชุด คือทั้ง 11 สาขามีแค่
ไม่ใช่
2,000 ชุด
ก็ประมาณสาขาละ 200 ชิ้น
อุ้ย
เป็นเซต sampling นะครับ
sampling ค่ะ
ซึ่งมีเป็นผลิตภัณฑ์ must have ของ Shiseido เลยสำหรับคนที่อยากจะมีผิวขาวกระจ่างใสนะครับ ก็คือมี White Lucent นะครับ มี Ultimune นะฮะ แล้วก็มีตัวกันแดดในตำนานของเขา
แล้วก็ยังมีอันนี้ด้วยค่ะที่ตรวจสภาพผิวค่ะ
อะไรคะ อ๋อ ตรวจสภาพผิวอ๋อ
เป็น voucher ตรวจสภาพผิวสำหรับท่านไปเลย
นะฮะ มีแค่ 2,000 ชิ้นเท่านั้นนะครับ ฉะนั้นถ้าอยากได้ต้องไว สวยไม่กลัวกลัวไว เชื่อชัย
เชื่อชัยค่ะ